ไร่อย่างเงี้ย จะต้องทำอะไรบ้างจากโรคต่อไป แล้วก็ ยกรากอาจจะต้องไปตามไปเพราะว่าเป็นคุณภาพ มาครึ่งหนึ่งแล้ว โอเคที่สุดไม่รับทั้งหมดมีเก้าหน้า
อ่าสองซ่อมแซมปั๊มน้ำ
คือได้รับแจ้งมานะครับก็ได้
โรงงานนะครับ งานมาเนี่ยครับอยากจะ
ค่ะสวัสดีค่ะ ดิฉันนางณภาพรมุนทองสุขนะคะ ทำงานอยู่ที่ดอยคำโรงงานหลวงที่สามเตางอยนะคะ ทำอยู่ในแผนกส่งเสริมพัฒนาเกษตรประจำอยู่ที่แปลงสาธิตนะคะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีต่อยอดมะเขือเทศค่ะ ส่วนที่จะเตรียมมาก็จะเป็นอุปกรณ์ ก็จะเป็นหลอดสำหรับต่อยอดนะคะ หรือเรียกว่าหลอด grafting นะคะ แล้วก็มีแอลกอฮอล์ไว้ล้างมือฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็จะมีใบมีดโกนค่ะ ส่วนต้นตอก็จะเป็นมะเขือม่วง มะเขือเปราะก็ได้ค่ะ มะเขือยาวก็ได้ แล้วก็จะเป็นมะเขือพวงก็ได้นะคะ ได้เหมือนกันหมดค่ะ แล้วก็ กิ่งพันธุ์ก็จะเป็นมะเขือเทศนะคะ เป็นมะเขือเทศลูกท้อนะคะ วิธีการต่อก็ เราก็เลือกกิ่งพันธุ์ที่ สมบูรณ์แล้วก็ ใกล้เคียงขนาดใกล้เคียงกันค่ะ แล้วก็มาตัดแต่งใบนะคะเนี่ยตัดแผลเขาให้เป็นปากฉลามนะคะ ประมาณ สี่สิบห้า องศาค่ะ แล้วก็ใช้หลอดที่เตรียมมานะคะ สวมครอบแผลเขาไว้นะคะ ทีนี้ก็จะมาเตรียมกิ่งพันธุ์นะคะ เราก็เลือกกิ่งพันธุ์ที่มีขนาดใกล้เคียงกันนะคะ แล้วก็ตัดปากฉลามเหมือนกันค่ะ สี่สิบห้า องศาเหมือนกันค่ะ ตัดปากฉลามเหมือนกันนะคะเนี่ย แล้วก็มาแต่งใบเขาค่ะ ลดการคายน้ำนะคะ ไม่ต้องไว้เยอะค่ะ แล้วเราก็จะมาประกบแผลเขาให้เข้ากันนะคะ เสียบเข้าไปเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะไปอบในพลาสติกปิดอากาศเขาไว้นะคะ อบไว้ก็ประมาณเจ็ดวันค่ะแผลเขาก็จะเชื่อมต่อกัน แล้วก็พอได้เจ็ดวันแล้วก็เอาออกมาอยู่ข้างนอกที่มีแดดรำไรนะคะ แล้วก็พักฟื้นเขาไว้สักอีกสักเจ็ดวันค่ะ ก็สามารถเอาไปลงแปลงปลูกได้ค่ะ